เมิดเบื้องสูง เราประกาศกัน5ข้อผมขอสรุปนะครับ1ลูกเสือชาวบ้านเนี่ย เป็นองค์กรที่มีอุดมการณ์จงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์ ยึดมั่นและปฏิบัติตามการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ลูกเสือชาวบ้านพร้อมประกาศ ร่วมกันว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป ข้อที่2ลูกเสือชาวบ้าน วางตัวเป็นกลางทางการเมืองไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด สนับสนุนการดำเนินงานทางการเมืองที่มีความโปร่งใสสุจริตและเที่ยงธรรม เพื่อพัฒนาการเมือง ให้มีความมั่นคง สนับสนุนคนดีมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เข้าไปรับใช้บ้านเมืองโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อเสียง หรือกระทำการอันใดอันได้ชื่อว่า เป็นการ ทำให้เกิด อธิปไตยประชาธิปไตยที่ไม่ดีงาม ข้อ3ลูกเสือชาวบ้านขอให้ทุกฝ่ายที่มีความขัดแย้งกันเนี่ยหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ช่วยกันร่วมคิดร่วมทำเพื่ออนุชนลูกหลานของเราในอนาคต แล้วก็ปฏิบัติตามพระบรมราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้รักสามัคคี นะครับ ข้อ4ลูกเสือชาวบ้านขอประณามผู้ที่ใช้ความ รุนแรง ข่มขู่เข็นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ขอให้ร่วมกันในการที่แก้ไข ขอให้ข้าราชการทุกฝ่ายเนี่ย น้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าใจเข้าถึงพัฒนา มีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศ และสุดท้าย อธิปไตยของชาติ และบูรณาภาพของดินแดนเป็นสิ่งสำคัญที่ ลูกเสือชาวบ้าน จะต้องดำรงไว้ นะครับ
หญิงที่มีท่านชายอยู่ด้านหลังห้ามยก เท้าสูงครับ